กราบสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Bully กันใน part ที่ สิบห้า แล้วนะครับผมโอเค ก็จากความเร็วตอนที่แล้วนะครับผมรู้สึกว่าเราเนี่ยจะได้ไปเก็บมาครบทุกแก๊งแล้วนะครับผมก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเราเป็นเขาเรียกว่าเรากลายเป็นคนที่คุมโรงเรียนไปแล้วครับผมก็ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า quest ต่อไปมันจะเป็นอะไรนะครับผมถ้าเราแบบว่ากลายเป็นคนที่คุมโรงเรียนแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> นั่นตลกดีว่ะจิมมี่ ไม่จริงๆแล้วมันตลกมากๆเลยเนี่ย เฮ้ยไม่เอาน่าพวกจิมมี่ฉันอยากจะคุยอะไรสักอย่างกับนายอ่ะยังไม่ใช่ตอนนี้พีทฉันกำลังยุ่งอยู่นะฉันหมายถึงกำลังคุมโรงเรียนอยู่อะนะใช่เลย ใช่เลยล่ะพวกจิมมี่ได้โปรดเถอะพีทพอได้แล้ว เออหุบปากมาเลยพีทที่เนี่ยนะเขาต้องมีคนคุมนะเว้ย <laughs> รู้อะไรไหมจิมมี่ลืมเรื่องโรงเรียนไปเถอะ ฉันว่าเมืองทั้งเมืองเนี่ยควรรู้เรื่องเกี่ยวกับนายนะ นายเหมือนแบบนายอำเภออะไรเงี้ย นายควรที่จะไปพ่นสีบน City Hall เลยเป็นไงล่ะ ไปวาดรูปขี้ที่หน้าประตูแม่งเลยเป็นไง ไม่เว้ยไอ้โง่ มันจะต้องไม่ใช่อะไรแบบนั้น มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า พ่นสีเพื่อเป็นคำเตือนเป็นไง ใช่ นั่นเป็นไอเดียที่ดีเลย ฉันจะได้แสดงให้ทุกคนเห็นว่าใครใหญ่ นั่นใช่เลยจิมมี่ โอเคสาวๆ รออยู่นี่นะ นี่จะเป็นสิ่งที่พวกมันลืมไม่ลงเลยล่ะ เฮ้ยจิมมี่อย่าลืมเรื่องแกรี่นะ เฮ้ยรอกูด้วยดิ โอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าจิมมี่จะ <laughs> จิมมี่จะไม่ฟังอะไรแล้วครับผม ตอนนี้จิมมี่จิมมี่รู้สึกว่าตัวเองเป็นใหญ่นะ จิมมี่ไม่ฟังใครทั้งนั้นครับ ไม่ไม่ฟังแม้แต่แม้แต่พีทนะครับผม โอ้อะไรวะเนี่ย โอเค รู้สึกว่าเรา เราจะต้องไปพ่นสีเหรอ แบบว่า paint สีอะไรอย่างงี้ด้วยวะนะ นี่เข้าสู่วิถีวิถีแห่งการเกเรแล้วสินะ ให้ตายสิ ถ่ายสเก็ต ถ่ายสเก็ต เย้ยตำรวจ ตำรวจ ตำรวจใจเย็น โอ้โห ตำรวจบอก กลับไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้นะ ไม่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 ผมไม่กลับไป ผมเป็นเด็กดื้อนะ ผมเป็นเด็กดื้อ ผมจะ โดดเรียน ไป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  เนี่ยครับ มันมา มันให้เรามาที่หน้าอำเภอเว้ย เพื่อที่จะ ทำแผนการชั่วร้ายอะไรบางอย่างนะ เย้ยตำรวจมา ตำรวจ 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 เมื่อกี้เห็นตำรวจ เดี๋ยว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 โอเค โอเค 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 เอ่อ ต้องปีนไป บนจุดสูงสุดของ City Hall เดี๋ยวนะ ปีนขึ้นไป ข้างบนเหรอ หรือยังไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แล้วมีทางให้ปีนซะด้วย โอ้ ทำอะไรวะเนี่ยวันนี้ โอเค ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นการแผนการทำอะไรของเด็ก <laughs> เด็กโซนเขานะครับ ตอนนี้จิมมี่เขากลายเป็นเขาเรียกว่าอะไร อันธพาลอย่างเต็มตัวแล้ว ตอนแรกจิมมี่เขาแค่จงใจที่จะแบบว่าสั่งสอนพวกแก๊งให้มันรู้แค่ว่าแบบ เออ อย่ามาแกล้งพวกกู แต่ตอนนี้พวกแก๊งพวกนั้นเคารพจิมมี่ แล้วจิมมี่ก็เลยแบบเข้าสู่ด้านมืด <laughs> ให้ตายสิ โอเค โอ้โห ปีนอย่างสูงให้ตายเถอะ เพิ่ง เพิ่งรู้สึกตัวขึ้นมาสูงขนาดนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วอย่าบอกนะว่า โอ้ มาเพ้นสี โอเค เพ้นสี เพ้นสี อ่ะ อ่ะ โอเค บู บูอะไรอ่ะ เอ้า เราต้องการสีเพิ่ม โอ้โห แล้วนี่กูต้องลงไปซื้อใช่ไหม โอเค สีหมด <laughs> โอ้ย ร้อยวันพันปีไม่เคยหมด จนกระทั่งตอนนี้ เออ เราต้องไปซื้อที่ไหนนะ อันนั้นตัดผม อ๋อ นี่ไง นี่ไง ยำยำมาร์เก็ต ร้านค้าตรงนี้น่าจะขายนะ ไหนดูสิ สีมีสีสเปรย์ขายไหมครับ นี่ไงซื้อมา โอ้โห ตอนนี้เรามีเงินอยู่ ห้าร้อยแปดสิบสาม เหรียญ โอ้ ก็ ก็ ก็เยอะเอาเรื่องนะ <laughs> ให้ตายสิ โอเค ไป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  เราต้องกลับขึ้นไปบนนั้นเพื่อที่จะพ่นสีเหมือนเดิม พ่นสีพ่นสี เพื่อแสดงความ ความเป็นใหญ่นะครับผม ผมไม่ได้เข้าข้างจิมมี่นะตอนนี้ เพราะว่าจิมมี่เขา เอ่อ เรียกว่าอะไร เข้าสู่ อาการเฮอร์มอยนะ <laughs> อาการเฮอร์มอยนะครับผม เพราะงั้น ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่ดีนะฮะ เพราะงั้นก็อย่าเอาไปทำตาม โอเค อย่าไปพ่นสีที่ไหนล่ะ โอเค อ่ะ โอ้โห แล้วมันอย่างสูงเลยพระเจ้า นี่ตกลงไปนี่ศพไม่สวยแน่นอน โอเค ได้สีมาแล้ว มาต่อ ชิบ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 โอเค บูวอร์ด อ๋อ เขียนชื่อมหาวิทยาลัย ไม่ใช่ เขียนชื่อโรงเรียนเรานะครับผม เฮ้ย ทำอย่างนั้นไม่ดีนะไอ้ดู ลงมาเดี๋ยวนี้เลย เอา โอ้โห มันยอมรับไม่ได้นะแบบเนี้ยอ่ะเอาอุ้ยล่วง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 โอ้โหเชี่ยเกือบล่วงแล้ว โอเคโอเคไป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  เมื่อกี้นี้มาเขียนชื่อเขาเรียกว่าอะไรเขียนชื่อโรงเรียนเขียนชื่อสถาบันโอ้โหแม่งโคตร แม่งโคตรเด็กช่างประเทศกูเลยเนี่ยอย่างเงี้ยได้เวลาชิ่งได้เวลาชิ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วฟง โอเคเราต้องมาตรงนี้ใช่ไหม อย่าบอกนะต้องถ่ายรูปอ่ะ โอ้ใช่เลยใช่เลยใช่เลยถ่ายรูป ถ่ายรูปครับถ่ายรูป นี่หน้าอำเภออืม bad photo อ้าวยังไม่ดีอ่ะอืมเรียบร้อย ฮ่า ทีนี้ก็กลับไปที่หอชายได้แล้วครับอย่างสบายใจนะฮะขึ้นรถบัสกับหอ ฮ่า สบายใจ <laughs> เฮ้ยกลายเป็นเด็กซนไปแล้วเจ้าจิมมี่ของฉันไม่นะมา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 ไหนดูซิว่าเพื่อนๆเราจะว่าไงบ้างนะครับผมเฮ้ยพวก แกเห็นสิ่งที่ฉันทำหรือเปล่านะฮะ ฉันทำได้ เยี่ยมเลยฟังนะเรามีปัญหาแล้วเนี่ย ฉันเป็นราชาพิษ เป็นราชาเลยนะเว้ย นายเป็นราชาที่ชอบก่อปัญหาดิ ฉันแค่หายออกไปสองสามชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทั้งหมดเลย นายจำได้ไหมที่นายสัญญาไว้ว่านายจะพาความสงบมาสู่โรงเรียนเนี้ย ฉันบอกได้เลยว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ถ้าใครอยากจะสู้ก็มาสู้กับฉันนี่ ฉันคิดว่าแกรี่น่าจะอยู่เบื้องหลังเนี่ย แต่เชื่อฉันเถอะทุกๆคนอยากกระทืบนายมากเลย ฟังนายฉันต้องไปแล้วเดี๋ยวคุยกัน อ่าแม่งเอ้ย อุ้ย เอ้าแล้วทำไม เดี๋ยวนะ ทำไมมันสูญเสียค่าความเคารพไปอย่างละเจ็ดสิบห้าเลยครับเมื่อกี้มีใครเห็นไหมฮะ โหที่ชิตเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเว้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปทำอีก quest หนึ่งกันเลยก็แล้วกันนะครับผม quest ที่ชื่อว่า Rat in the Library หรือว่าก็คือ หนูในห้องสมุด เอ้ยแต่เดี๋ยว เอ้ยจะว่าไปช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้เรียนเลยนะ ไปเรียนหน่อยดีกว่าเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเรียนหน่อยดีกว่าไปเรียนหน่อยดีกว่ามา เรียนชั้นไหนเรียนชั้นสองโอ้โหไม่ได้เรียนนานมากเลยเนี่ยให้ตายสิทำแต่ quest เออ วิชาอะไร วิชาคณิตศาสตร์หนึ่งโอ้โห นี่ไม่ได้เข้าเรียนนานจน <laughs> จนคณิตศาสตร์แม่งแบบยังยังเป็นหนึ่งอยู่เลยครับ โอ้ยตายเถอะ มา เอ่อตอบให้ได้มากที่สุดอย่างนั้นเหรอสามบวกสี่เป็นเจ็ดอ่ะฮะ ห้าสิบเท่ากับเท่าไหร่สี่ห้าบวกห้าได้ห้าสิบหกหกสามสิบหก How many triangle มีสามเหลี่ยมกี่อันสองอัน อะไรเล็กที่สุดยุงครับผมสิบสองเท่ากับยี่สิบลบแปด อะไรใหญ่ที่สุดดาวพฤหัส เอ่ออะไร มีจำนวนน้อยที่สุดสองร้อยสามครับผมแปดบวกสาม แปด สามสิบเอ็ดเอ่อหนึ่งหักสองก็เป็น ศูนย์จุดห้า อ่ะฮะ อันไหนช้าที่สุดสล็อตเนี่ย โอเคหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับสาม สี่สิบสองอ่าเจ็ดลบห้าเท่ากับสองโอเคอันไหนเร็วที่สุด เอ่อจริงๆก็รถบรรทุกเก้าสิบเก้าเท่ากับโอ้โหเก้า เก้าคูณสิบเอ็ดโอเค สิบสองเอ่อบวกอะไรได้ยี่สิบเอ็ดเอ่อสิบสองบวกเก้าโอเคสามสิบห้า อ่าเจ็ดห้าสามสิบห้าไงโอเค อะไรเร็วที่สุดเอ่อจรวดอ่าอันนี้มีสี่เหลี่ยมอยู่กี่อันมีห้าอันโอเค อันนี้หักครึ่งหนึ่งได้เท่าไหร่สิบเจ็ดไงโอเค สิบห้าลบหก เป็นเก้าอ่ะฮะอะไรเร็วที่สุดเอ่อรถรถยนต์โอเค ศูนย์จุดห้า เท่ากับเอ่อหนึ่งหารสองโอเค อะไรสูงที่สุดพีระมิดไงโอเค อะไรสูงที่สุด อ่าจำนวนเยอะที่สุดก็คือเจ็ดสิบเก้าอ่ะ เจ็ดบวกสาม เจ็ด สามเท่ากับสิบอ่ะฮะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เหรอยี่สิบสี่เอ้าไม่ทันแฮะ
That's enough for today.
โอ้แค่นั้นแหละเยี่ยมเลย ว่าแต่เรียนคณิตศาสตร์ไปแล้วมัน ได้ skill อะไรมาปะวะ
It's easy when you know how.
อ๋อ เป็นเป็นชุดครับผมปลดล็อกชุดนะฮะ
I always knew I could do it.
โอ้ แต่ผมก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้สนใจชุดขนาดนั้นนะ เพราะงั้นก็โอเค ไปทำ quest ดีกว่า <coughs> ไปทำ quest ไปทำ quest งงงงถ่ายนักเก็ตถ่ายนักเก็ตกระโดดฮึบ เอออ่ะ อ่านี่มันแย่ชะมัดเลย นี่มันโคตรแย่เลย ฉันยังไม่อยากเป็นการละโลกหรือว่ามีหนูเป็นสัตว์เลี้ยงหรอกนะ มันเป็นความผิดของแกจิมมี่ ฮะ เดี๋ยว ไม่ ไม่ใช่เว้ย พูดเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ห้องสมุดเนี่ยมันเต็มไปด้วยหนูยังไงเล่า และฉันก็มีสอบอาทิตย์หน้าด้วยเพื่อน ฮะแกนี่มันช่างเอ้ยทำอะไรสักอย่างสิเพื่อน ฉันคิดถึงวันเก่าๆชะมัดเลย ถึงฉันจะถูกโดนหัวเราะเยาะใส่หรือว่าถูกรังแก แต่อย่างน้อยฉันก็ยังอ่านหนังสือได้อย่างสบายใจ ฮ่าแม่งเอ้ย เฮ้ย ออกไปน่ะ อ่า นี่แกเยี่ยวแตกใส่กางเกงอีกแล้วเหรอเอาจี้เยี่ยวไม่นะฉันสาบาน ฉันแค่ทำโซดาหกนะโซดาเหรอ เฮ้ย พวกแกนี่มันลูกตุ๊ดชะมัด แค่หนูสองสามตัวมันจะไม่น่ากลัวอะไร แม่งเอ้ยน่าสมเพชว่ะ ฮะ จู่ๆก็มีหนูอยู่ใน อิ้วอะไรอ่ะ เราต้องจัดการหนูแป๊บนึงจัดการจัดการยังไง เตะแม่ง อืมเตะหนู เตะหนูไม่ได้ ยิง ยิงหนูด้วยหนังกระติก ยิงหนูด้วยหนังกระติก อืม เออยิงแม่ง ยิงแม่ง ยิงแม่ง ยิงหนู ยิงหนู ยิงหนูด้วยหนังกระติก ยิงหนูด้วยหนังกระติก นี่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 อืม เราต้องกำจัดหนูครับกำจัดหนู อันแน่ทำอะไรกันอยู่งั้น อืมอืมอืมกำจัดหนูกำจัดหนู อืมโอ้โห มันเยอะเนี่ย ประทัดหน่อยไหม อืมบึ้มแม่ง <laughs> บึ้มหอสมุด อืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมทำลายหอสมุด <laughs> ให้ตายดิ โอเค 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 ได้โปรดช่วยจัดการพวกมันที ได้เลยครับจาน ได้เลยครับจานอ่า เดี๋ยวจานยืนอยู่บนโต๊ะแม่เจ้า เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้หนูเวนโอเค มีหนูตรงไหนอีก ตรงนู้น อืม อืม ยิงแม่ง โอเค ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก โอ้โห แล้วมุมกล้องมันหาอย่างยาก หาอย่างยากเลยครับ น้องๆครับ อืม ตรงไหนโอ้ยตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น อืม อีกตัวนึงอ๋อไม่ใช่ ตัวนี้ ตัวนี้ อืม เรียบร้อย เออมีตรงไหนอีกว่า ตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนั้น ปิ้ว โอเค ไม่ ไม่เข้า อืม อืม จัดการหนูพวกนี้ที่ได้เลยครับจาน ตัวท้ายแล้ว ตัวท้าย ตัวท้าย อยู่ไหนวะ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ฮันแน่ จะไปไหน ไอ้หนู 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 นี่ เรียบร้อย ลองดูกล่องตรงนั้นสิ เผื่อมันจะมีหนูอยู่ในนั้นอีกน่ะ กล่องนี้เหรอครับ ใช่ กล่องพวกนั้นแหละ หนูมาอยู่ในกล่องพวกนั้นตอนที่มันถูกส่งมา เออในนี้ไม่มีหนูแล้วนะครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะจัดการไปหมดแล้วอ่ะ ขอบคุณมากเลยจิมมี่ ถ้าเธอมีหนังสือที่ยังไม่ได้มาคืน เธอไม่ต้องเอามาคืนก็ได้นะ เออผมทำอย่างนั้นมานานแล้ว เออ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 ผมหมายถึง เออขอบคุณครับ โอ้โหได้สามสิบเหรียญ ว้าว That's amazing shit
My work here is done.
อ๋อเสร็จงานแล้วนะครับผม โอเค เอาละ quest ต่อไปน่าจะอยู่ใกล้ๆนะครับผมเมื่อกี้นี้มันบอกว่า the gym is burning อันนี้เคลียร์ประเด็นของพวกเอ่อเด็กเนิร์ดประเด็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค อะไรมาขอให้ช่วย ไม่ช่วยเว้ย นี่ถ่ายสเก็ตไปทำภารกิจดีกว่า ถ่ายสเก็ตไปทำภารกิจ เออ อุ้ย ไม่ล้มเว้ย ฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 กูจะไปเข้า quest กูจะไปเข้า quest แล้วเข้า quest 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 อืมเข้า quest นี่ เอ้าอ๋อไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้ไม่ฮอปกินส์มานี่เลย เออว่าไงครับคุณเบอร์ตัน ว่าไงเหรอว่าไงเหรอตอนนี้โรงยิมฉันเต็มไปด้วยไฟ แม่งเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย แล้วถ้าแกไม่ได้ทำแล้วใครจะทำล่ะฮะ เออผมไม่ได้ทำนะ ใช่ผมไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้น แต่ว่าผมพยายามจะทำให้โรงเรียนนี้มันสงบสุข เพื่อหยุดพวกอันธพาลไง ฮะ อันธพาลเนี่ยนะ อันที่จริงฉันสนับสนุนอันธพาลด้วยซ้ำมันทำให้พวกเราแข็งแกร่ง แล้วมันก็สร้าง ลูกผู้ชายยังไงล่ะ และเพียงเพราะว่าแกน่ะไม่มีเพื่อน แกก็เลยทำทุกอย่างของคนอื่นพังยังไงล่ะจิมมี่ ใช่อันธพาลเอ้ย แกน่ะมันไอ้โสโครก นี่คุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ผมไม่ได้อยากจะมีทีมซะหน่อย แกน่ะมันเป็นคนอ่อนแอ และแกก็เป็นคนอ่อนปวกเปียก เออ ยังไงก็เถอะฉันเรียกตำรวจมาแล้ว แกโดนดีแน่ไอ้หนู ผมไม่ได้ทำ เออ แง่แหละฮอปกินส์ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หายใจไม่ออกแอะเฮ้ยนั่นใครอะ นั่นมันมีบางคนติดอยู่ข้างในอะโอ้หนูกลัวจังเลยแม่จ๋า แม่งเอ้ยพวกมึงนี่น่าสมเพชชะมัด เดี๋ยวจะไปช่วยเอง ถังดับเพลิงอยู่ตรงไหน อยู่ตรงบันไดลงไปห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่อย่าคิดว่าฉันจะให้อภัยแกนะฮอปกินส์ เอามีคนติดอยู่ใน มีคนติดอยู่ในโรงยิม แล้วโรงยิมไฟไหม้ ไม่นะ ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันเคยแกล้งกูนี่หว่า ปล่อยแม่งโดนเผาตายดิไหมเนี่ย เออ นั่นแหละ เดินโดนเผาไปเลย ให้ตายสิ จิมมี่ฉันอยู่นี่ แหมทีงี้ทำมาเรียก อี โอเค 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 ผมต้อง ผมต้อง ผมต้องช่วยมันก่อน ผมต้องช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยไงวะ อ่ะ ช่วยยังไงวะ อืม ฉีดไฟ ฉีดไฟ โอเค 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 อุ้ย เฮ้ย แมนดี้เหรอ แมนดี้ แมนดี้ ช่วยแมนดี้ก่อน ช่วยแมนดี้ อุ้ย กระโปรงเปิดแมนดี้ โอเค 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 เอ้ย ยกขึ้น ไป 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 ออกไปเร็วๆ โอเค ไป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  เดี๋ยวจัดการเองอือ ดับไฟ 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 แมนดี้ออกไปเลย เดี๋ยวโดนไฟไหม้หรอก โอเค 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 ดับไฟ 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 โอเค โอเค จูดี้ จูดี้ ขึ้นลุกลุกขึ้นแล้ว จูดี้ โอเค เอามีคนโดนตรงนั้นอีก เอ้ย จิมมี่ช่วยจิมหน่อย เออ จะพยายามอยู่ พยายามอยู่ นี่ไง เออ มาเร็ว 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 จิมมี่จัดการไฟหน่อยครับแมนดี้แป๊บนึงให้ตายสิ ดับไฟดับไฟดับไฟอืม ว่าแต่โรงยิมไฟไหม้ได้ไงวะเนี่ย โอเค เฮ้อ โอ้จิมมี่ขอบคุณมากเลยนะ เกิดอะไรขึ้นอะแมนดี้ฉันไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันเห็นใครแปลกๆอะอยู่อยู่ตรงข้างล่างนั่นน่ะเดี๋ยวฉันจะไปดูนะ ระวังตัวด้วยนะจิมมี่ ใครแปลกๆเหรอ ใครมันวางเพลิงวะวะ ฉันเกลียดโรงเรียนนี้ฉันเกลียดมันฉันเกลียดมัน เอาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใครวะ ฉันจะไม่ยอมชดใช้หรอกเว้ย เฮ้ย เอาใครวะ กูเกาหัวเลย ใครอะ What the heck
All sorted.
What
Why can't there be a school just for gym?
อะไรวะ <laughs> อยู่ๆก็มีคน เอ้าเดี๋ยวกูเพิ่งกูเพิ่งช่วยชีวิตมึงออกมานะไอ้ควยนี่อืมอยากโดนมั้ยล่ะฮะไอ้เปรตฮะ ยิงแม่งเลย อะไรยิงแม่งเลยเฮ้เล่นเชี่ยอะไรฮะอืม แม่งเอ้ยกูเพิ่งช่วยชีวิตพวกมึงนะเนี่ย ยังจะมารังแกกูอีกเอ่อตอนนี้ก็ยังเหลือเวลาอยู่อีกนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะทำ quest เอ่อ quest สีแดงมีคนบอกว่าถ้าทำ quest สีแดงตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้อ่า มันจะทำให้เราได้ที่พักใหม่นะครับผมเราจะไปทำกันนะฮะ เออรู้สึกว่า quest มันจะมาทาง <laughs> โอ้ยโอ้ยโดนรถชนไอ้บ้าเอ้ย <laughs> โทษครับ เอ่ออยู่ตรงไหนวะ รู้สึกว่ามันจะเป็นไอ้เนี่ยครับ quest ของพวก พวกเด็กช่างหรือเปล่านะใช่ไหมพวกเด็กแว้นน่ะน่าจะน่าจะใช่นะครับถ้ามาตรงโซนเนี่ยน่าจะเป็นของพวกเด็กแว้นแน่นอนเลย ไม่ต้องสงสัยเลยโอ้โหมันมันไกลเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเกาะรถไปด้วยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นี่หว่า ไหนดูสิมันคืออะไรครับ แม่งเอ้ยดูทีวีอย่างเดียวแม่งหัวชิบหาย
War footage and natural disasters doesn't do it for you?
อะไรไม่ชอบดู สารคดีหรือไงฮะ
Nice place you guys have found.
ที่นี่สวย ดีนี่หว่า ฉันคิดว่า ฉันจะมายึดที่นี่
I think I'll take it.
แกต้องการอะไรวะฮอปกินส์
What do you want, Hopkins?
ฉันอยากให้พวก แกหายไปยังไงล่ะไป
I want you gone.
ไหนก็ไป
Get lost.
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า ไม่ปรึกษากูเลยจิมมี่ เล่นเชียอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออยิงแม่ง ยิงระยะเผาขน ยิงระยะเผาขน เออเฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาเดี๋ยวมาอีกอะอือหือ ไอ้นั่นก็ไอ้นั่นก็ยืนเก๊กอยู่นั่นแหละอืม มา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 ระเบิดหมดแล้วระเบิดหมดแล้วโอ้ยโอ้โหโดน โอ้โดนเข้าข้างหลังโดนเข้าข้างหลังอืม นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่แน่ดูยิงซ้ำยิงซ้ำอืม อืมอืมอืม ยิงซ้ำด้วยเป็นไงล่ะฮะมีใครอีกไหม อ๋อ คือเรามากระทืบแล้วเราก็ยึดที่มันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
I'm good. That's all there is to it.
โคตรเถื่อน อะไรวะเนี่ย โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็ขอลาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันเอ่อครบสาม quest แล้วนะครับผมแล้วผมก็ทำ quest เสริมมาให้ด้วย quest หนึ่งก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับผมโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอลาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใน part หน้าครับบ๊ายบาย